สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพาวก็มีกิจกรรมมาให้เด็กเล่นกันนะคะ เป็นกิจกรรมเลือกรูปให้เหมือนรูปต้นแบบค่ะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ เป็นรูปหมูค่ะ จะเป็นหมู A B หรือ C คะ ที่จะเหมือนรูปต้นแบบในกล่องสีชมพูค่ะ ค่ะ ข้อ B ค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ เป็นรูปสุนัขนะคะ รูปไหนเหมือนรูปรูปต้นแบบคะ ค่ะ ข้อ A ค่ะ ต่อไปเป็นรูปม้านะคะ มีให้เลือก A B แล้วก็ C ค่ะ รูปไหนจะเหมือนรูปต้นแบบในกล่องสีชมพูคะ ใช่ค่ะ ข้อ B ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ รูปไหนเหมือนรูปต้นแบบในกล่องสีชมพูคะ ใช่ค่ะ ข้อ C ค่ะ ข้อนี้เป็นพี่แพะนะคะ A B หรือ C คะ ใช่ค่ะ ข้อ B ค่ะ ต่อไปเป็นน้องแมวนะคะ A B หรือ C คะ ใช่ C ค่ะ รูปนี้ยากหน่อยนะคะ พี่ไก่ของเรา ตั้งใจดูดีๆนะคะ ข้อไหนเอ่ยที่จะเหมือนไก่ในกล่องสีชมพูนะคะ ใช่ค่ะ A ค่ะ วันนี้เราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย